สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเพื่อนๆนะครับไปที่ต้นไม้ผีเฮี้ยนวิญญาณเม่ย่านพนะครับ ก็จะไปดูเรื่องราวของ การจุดธูปขอตัวเลขนะครับในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน
แต่แม่ก็ไม่แน่ใจนะมองไกลๆดูมันเหมือนเลข 5นะ
พ.ศ. 2563 นะครับ ก่อนอื่นได้นะครับแอดมินก็ ขอเรียนว่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับให้กับแอดมินด้วยนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแอดมินมาจุดธูปนะครับ ก็ตามภาพนะครับ ที่แอดมินได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับ เลข 8 เหมือนหัวดำแอดมินเลยมองว่าเป็น
ระยะระยะ
502 นะครับ
สวยเลย
ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ แต่ถ้าได้ตามนะครับได้ตาม
นี่แม่ติดใจด้านข้างเนี่ย
และได้ฟังนะที่แอดมินวิเคราะห์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแอดมินมองไว้นะครับ538นะครับบริเวณแถวๆนี้นะครับ ที่งวดที่แล้วที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้นะครับ
เหมือนเลข
ว่ามองเห็น538ชัดนะครับ
ตัวใหญ่
ก็ถือว่ามาตรงนะครับมาตรงนะครับแต่ก็ ไม่ได้ลงตัวเลขนะครับ ก็แค่วิเคราะห์เอาไว้นะครับ จริงๆก็มีหลายจุดนะครับที่เพื่อนๆเห็นได้ด้วยตาของเพื่อนเองนะครับที่เป็นตัวเลข ผมว่างวดที่แล้วค่อนข้างชัดทีเดียวนะครับ มีหลายจุดที่เป็น1551นะครับ ก็มาดูงวดนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปจุด ธูปขอตัวเลขนำโชคกับแม่ย่านะครับ วันนี้เป็นวันโกนนะครับเป็นวันโกนก็อาจจะให้โชคนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวก็ทีมงานนะครับของแอดมินนะครับคุณป้าท่านเดิมนะครับที่มือแม่นๆนะครับ เคยให้ตรงๆมาแล้วนะครับ ก็มาลุ้นต่อครับงวดนี้จะให้โชคไหมนะครับ
มาสามตัวชัดเจนแล้วนะไม่ยากเลย นะ ได้นะ มันเอียงไงมันตะกี้มันเป็นหัว
สำหรับจุดนี้นะครับแอดมินเห็น384ชัดมากนะครับแล้วก็806นะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นจุดที่ให้โชค มาแล้วหลายงวดนะครับไม่ว่าจะเป็น งวดที่เป็น893นะครับก็บริเวณนี้นะครับที่เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็หลายงวดนะครับ97ก็บริเวณนี้นะครับ เอาละครับเลขธูปตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นเลข9นะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ก็ชัดแล้วนะครับว่าเป็นเลข9นะครับถือว่าสวยทีเดียวนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ชัดมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็จะขอเน้นไปที่2จุดนี้นะครับ2จุดนี้เท่านั้นนะครับที่เหลือแอดมินก็จะไม่ลงตัวเลขแล้วนะครับ จุดนี้แอดมินเห็น354กับ854นะครับแล้วก็683นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ เห็นบริเวณแถวๆนี้นะครับค่อนข้างชัดนะครับแอดมินก็จะจับ2จุดนี้นะครับจุดที่แล้วกับจุดนี้นะครับ นอกนั้นแอดมินก็จะให้เพื่อนๆส่องเองนะครับ สำหรับ ที่ดูจากต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรอลุ้นเรื่องของธูปกันนะครับ ตัวที่2นะครับ ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ยังมองไม่ค่อยออกนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ยังมองยากอยู่นะครับ เหมือนมองแบบนี้เหมือน มองยาก จุดนี้ก็มีตัวเลขชัดนะครับ เห็นเลข4เลข5นี่ชัดมากนะครับ ตัวข้างล่างเป็นเลข4นะครับในวงกลมสีแดงสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ แล้วก็ข้างบนเหมือนเป็น615หรือเปล่านะครับคล้ายๆกับจะเป็น615นะครับ ในชุดข้างบนนะครับ หรือจะแค่4กับ5เพราะว่า5ชัด1กับ5เนี่ยชัดนะครับแต่เลข6นี่เหมือนคล้ายๆจะชัดอยู่นะครับ เหมือนจะเป็น615ไม่งั้นก็เป็น415นะ หรือ654อ๋อเลข3นะครับเป็นเลข3นะครับ ตัวนี้เป็นเลข3ก็ชัดอยู่นะครับ ชัดอยู่ แต่หัวหนามากเลยนะเลข3ถ้ามองไม่เป็นเลข3จะเป็นเลขอะไรเป็นเลข5เลย แต่มันเหมือนเป็นเลข3นะครับ ดูนะครับดูเป็น เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอนะครับก็ดูต้นไม้ไปนะครับ แอดมินก็มีหลายจุดนะที่เห็นตัวเลขชัดนะครับวันนี้ แต่ก็ ลงตัวเลขไว้ให้แล้วนะครับในช่วงต้นคลิปนะครับ ช่วงนี้แอดมินก็จะพยายามให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าแอดมินก็จะพยายามไม่ลงตัวเลขนะครับเพราะไม่งั้นจะดูเยอะเกินไปนะครับ ก็เลข3เนาะ น่าจะเป็นเลข3แต่ว่าหัวหนาเหลือเกิน อาจจะมองได้เป็นเลข3เลข5ได้เหมือนกันนะ แต่จริงๆคือเลข3เนาะเลข3 เอาละครับธูปก็หมดแล้วนะครับแต่ว่า ตัวล่างนี่ยังดำอยู่เลยนะครับไม่รู้จะเป็นเลขอะไรนะครับ พอหมดจริงๆเหมือนเป็นเลข 3 นะครับ
เพราะว่ามันเลขซ้อนอยู่อันหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
เหมือนเป็นเลข3เหมือนเป็น 933นะครับ
331 933
เหมือนเป็น933
เพราะว่ามันเลขซ้อนอยู่อันหนึ่งเห็นไหม
แต่ เลขธูปมันดำๆ
331 933
ให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยครับ
เทพยะ
คือมองได้ว่าเป็น933นะครับแต่ว่า
สวย
คือด้วยความที่ตัวธูปมัน
เนี่ยติดใจด้านข้างเนี่ย
มองมันเหมือนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แอดมินเลยมองเหมือนเป็น935 955อย่างนี้นะครับ ในอีกในย่านหนึ่งก็เหมือนกับมีเลข1ซ้อนกับเลข3อยู่นะครับตรงกลางเห็นไหมครับ
เหมือนเลข 5
มันเป็น 931นะครับ แต่ธูปจริงๆน่าจะเป็น933นะครับถ้าดูแล้วนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับอันนี้เพื่อนๆลองวิเคราะห์ดูนะครับ แต่จริงๆคือ933นะครับแต่แอดมินก็มองเห็นเป็น935 955 931ด้วยนะครับ
หายไป
ลองดูแล้วกันนะครับจะมาให้โชคไหมนะครับ ก็ระวังเลข9กับเลข6จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็อาจจะมองเป็น635ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับที่เหลือนะครับแอดมินจะให้เพื่อนๆ2ตัวเลขนะครับ ให้2ตัวเลขให้2ชัดๆกันนะครับ ก่อนที่จะนะครับ จากกันนะครับ แอดมินก็ขอเรียนว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ข้อมูลในเรื่องของตัวเลขถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีกับตัวเลขงวดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าแม่ย่าจะมาเข้าฝันอะไรไหมนะครับ แม่ย่าไม่มาเข้าฝัน2งวดแล้วนะครับไม่รู้ว่างวดนี้จะยังไงนะครับ บริเวณนี้เลข6ชัดเหลือเกินนะครับ เอาละครับแอดมินก็จะฝากท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับโอ้เลข6ชัดจริงๆนะครับ ก็แอดมินจะขอฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เอาไปขายอยู่มันก็ขึ้นราคาอีกแล้ว น้ำมันก็ไม่ขึ้นแต่มันขึ้นกันเอง มันก็ไม่ขึ้น แต่ว่า
กินเติมไม่เป็นนาทีเติมสั่งค่าแรงเป็นนาทีเลย 8,000 หนูสั่งเป็นเรื่อง ไอ้คนสั่งไอ้อะไรนะคนโทรเข้ามาโทร สั่งแอร์เป็นมาโทร ใครก็ติดตามตัวก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร แล้วจำได้ไหม บอกว่าก็ไม่มีอะไรว่างั้น ไปดูไอ้น้ำยาหน่อยว่าก็ไปดู แบบป้าจะเติมน้ำยาไหมน้ำยามันก็เติม เติมเขาได้ไหมมันอยากได้ มันเติมให้อะ800 กว่าบาท800นะจนใช้จนทุกวันนี้หนูไม่ต้องไปเสียเงิน8,000แหม
เราไม่เป็นเรา
นั่นน่ะสิ
แต่บางครั้งมันทำอะไรแป๊บเดียวเอง
เรียกตั้ง 8,000 นั่นน่ะ มันยากนะเรา ป้าว่า มันเติมน้ำยาให้800น้ำยาอยู่จนทุกวันนี้ต้องไปซื้อ ยัง